สวัสดีครับ พี่น้องสวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ สวนองุ่นข้างบ้านชายทุ่ง ตำบลกุดเมืองฮาม ตำบลยางชุมน้อย จังหวัดศรีสะเกษจะมาแนะนำทำพ.ด.7พี่น้องพ.ด.7พ.ด.7คืออะไรพ.ด.7เนี่ยคือ สารปราบศัตรูพืชพี่น้อง ไปเอามาจากกรมพัฒนาที่ดิน ของฟรีพี่น้องแจกฟรี ทีนี้จะ มาบอกวัตถุดิบที่เรามีเราก็อาจจะไม่ได้เป๊ะๆตามที่เขาบอกนะ เราอาจจะไม่มีตามนี้แต่เราเอาเท่าที่หาได้พี่น้อง นี่ ผมเอามาตำอย่างนี้เลยข่าพี่น้องนี่ ข่าตะไคร้ กระชายนี่ข่าผมตำอันนี้พริกก็ใส่พริกก็ใส่ นี่ใบมะกรูด เนี่ยมีกระชายด้วยนี่กระชาย นี่กระชายใบมะกรูดเสร็จแล้วนี่อะไร นี่ โจรกลัวมาก ฟ้าทลายโจรพี่น้อง แล้วก็มีนี่ ของดีคนกินได้สะเดา สะเดาพี่น้องมันมีรสขม พืชมันย้านพี่น้อง พืชมันย้านนี่ มีอีกก็คือ ภาษาอีสานเขาเรียกกอฮอ ภาษาคนภาคกลางเขาเรียกบอระเพ็ดพี่น้องขมปี นี่พี่น้องตะไคร้ใส่ให้มันครบสูตรนี่ตะไคร้ ข่า อันนี้คือ หัวกลอย แต่ไปขุดมาเดี๋ยวนี้เองในสวนเจ้าของนี่แหละปลูกเอาไว้ นี่หัวกลอยพี่น้องถูกหน่อยคันเลย คันเลยหัวกลอยคันมากคันพี่น้อง อันนี้คือ ฝักคูณ นี่แมลงย้านคือกันพี่น้อง นี่ฝักคูณ เดี๋ยว อันไหนตำได้ก็ตำอย่างพวกใบๆอย่างนี้ผมก็จะไม่ตำ ผมก็จะเอามีดสับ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 แล้วก็ใส่เลย ในนี้เขาบอกว่าใช้ วัตถุดิบ30 กิโลแต่ผมจะทำครึ่งหนึ่ง30 กิโลมันมากเกินไปผมจะทำแค่15 กิโล ทำแค่15 กิโล แล้ว น้ำเขาก็ให้ใส่30 ลิตรผมก็จะใส่น้ำแค่15 ลิตรพี่น้อง นี่แต่ผมจะไม่ใส่น้ำเปล่า15 ลิตรนี้เดี๋ยวผมจะไปเอาอ้อยในสวนมารีด ใส่แทนน้ำพี่น้อง ใช้น้ำอ้อยใส่แทนน้ำ10 ลิตร สัก13 ลิตรแล้วกันเดี๋ยวผมมี มีกากน้ำตาลอยู่3 กิโลผมก็จะบวกเข้าไป นะ ผมก็จะบวกเข้าไป สัก3 ลิตรพี่น้องนะผมจะทำครึ่งเดียวผมไม่ทำเป๊ะๆอย่างที่เขาบอกมันมากเกินไปพี่น้อง สำหรับปราบศัตรูพืชพี่น้องตัวนี้ แน่นอนพี่น้องใครทำตัวนี้นะนี่ ทางกรมพัฒนาที่ดินเขาบอกว่าตัวนี้ปราบศัตรูพืชได้แน่นอนเลยนี่เฉียบขาดมากตัวนี้ นี่เสร็จแล้วมีอีกอย่างหนึ่งลืม เป็นกระปุก นี่ เป็นกระปุกพี่น้องพริกแกง พริกแกงแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะพริกแกงเนี่ยใส่ด้วย เนี่ยผมจะใส่ไป เกือบกระปุกเลย เกือบกระปุกเนี่ยแนะนำก็มี เนี่ยกี่อย่างที่อยู่ในนี้ก็มี1 อย่าง 2 อย่าง 3 อย่าง 4 พริก 5 ใบมะกรูด 6 กระชาย 7 ฟ้าทะลายโจร 8 บอระเพ็ด 9 ตะไคร้ 10 หัวกลอย 11 ฝักคูณพี่น้อง ทั้งหมดที่เตรียมทำอยู่นี้11 ชนิดพี่น้อง ก็ โอเคเราไม่ได้ไปเป๊ะอย่างเขานะแต่ว่าผม ไปหาเท่าที่เจ้าของมี ที่เรามี เอาแค่นี้เราเอาใส่ตัวนี้เป็นตัว กระตุ้น ตัวนี้เป็นตัวกระตุ้นให้แมลงนี้กลัว พี่น้อง ก็คลิปนี้ก็มาแนะนำ พี่น้องให้ทำแต่ว่าก่อนจะทำนั้นต้องละลายตัวนี้ก่อนนะใส่ถังไว้ สมมุติว่าเราเอาน้ำมา15 ลิตรเนี่ย แล้วก็เอาตัวเนี้ยเทลงไปในน้ำก่อน คนๆไปประมาณสัก5 นาที คนซะก่อนคนสัก5 นาที แล้วก็เตรียมพวกนี้ ใส่ภาชนะถังถึงอะไรก็แล้วแต่ใส่เข้าไป คนอันนี้5 นาที พอได้5 นาทีเสร็จแล้วก็เอาน้ำเทใส่จำพวกวัตถุดิบพวกนี้เทใส่ลงไปเลยถือว่าจบ นะ ก็ไม่มีอะไรแต่วันนี้ผมจะตำให้เรียบร้อยก่อนตำให้เสร็จก่อนก็เลยมาแนะนำให้พี่น้องดูว่า วัตถุดิบที่เตรียม มันเป็นอย่างนี้เป็นแบบนี้และก็ทำแบบนี้พี่น้อง คลิปนี้ PANYA PARWY ขอจบไว้แค่นี้ก่อน ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนเดี๋ยวมีคลิปใหม่ๆแจ๋ววันนี้สวัสดีครับ